สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ตัดเสียงไมค์รบกวน แล้วก็เพิ่มความดังของไมค์นะครับ ในโปรแกรม OBS Studio นะครับ ก่อนอื่นเราเปิดโปรแกรม OBS Studio ขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีทำก็คือ ตอนแรกให้เรากดบวก แล้วก็เพิ่มไมค์มาก่อนนะครับ Audio Input Caption นะครับ พอเราได้มาเสร็จปุ๊บจะเป็นตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาที่ไมค์ของเรานะครับ แล้วก็เลือกฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์เสร็จปุ๊บ อันนี้พอดีผมเพิ่มไว้แล้วนะ ให้เรากดบวกเข้ามานะครับ แล้วก็ให้เราเลือก Noise Suppression นะครับ กดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นตัวนี้มา แล้วก็วิธีเพิ่มเสียงนะครับ ก็คือให้เรากดบวกอีก แล้วก็เลือก Gen นะครับ กด Gen ขึ้นมาปุ๊บ อันนี้มันจะให้เลือกว่าจะให้มันดังเพิ่มขึ้นกี่เดซิเบลนะครับ อันนี้ผมลองเลือกเป็น 12 ไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดโค้ดออกไปเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ ไมค์ของเราเนี่ย มันจะตัดเสียงรบกวนออกแล้วนะครับ แล้วก็ เสียงดังขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเพิ่มเสียงไมค์แล้วก็ปรับเสียง รบกวนออกจากไมค์ของเรา เดี๋ยวเพื่อนๆลองนำไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ